สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอนุวัฒน์ฮะยามเย็นนะครับ ครับเรามาคุยเรื่องราคาอ้อยกันนะฮะเมื่อกี้พอดีผมผ่านไปนะครับไปซื้อยามาก็ผ่านผ่านเห็น อ่า คนที่ซื้อเคยซื้อพันธุ์สิงคโปร์ผมไปนะครับเขาซื้อไป อ่าหนึ่งร้อยท่อนครับเขาซื้อไปหนึ่งร้อยท่อนเขาไปปลูกได้ประมาณยี่สิบหลุม นะ ประมาณยี่สิบหลุม นะครับ อ้อยเขาว่าอยู่ประมาณแค่หกเดือนนะเพื่อนๆอ้อยเขาอยู่ประมาณแค่หกเดือน พ่อค้าต้องการครับเชื่อไหมซื้อซื้อผมไปสามร้อยห้าสิบบาท วันนี้เขาตัดขายนะครับ ลำมาสิบสามบาทกับห้าบาทเขาได้ตั้งห้าพันกว่าบาท ผมงงกับเขาเลยนะครับอ้อยแค่หกเดือนนะครับก็เลยถามพ่อค้า นะครับพ่อค้าเรารู้จักกันอยู่แล้วก็เลยจอดถามเขาว่า อ้อยมันหวานแล้วเหรอเขาบอกว่าไม่หวานหรอกแต่ เขาต้องการน้ำต้องการน้ำกับสี เขาก็บอกว่าถ้าเกิดใครมีนะปีหน้าใครมีนะฟันบานเลยราคาอาจจะขึ้นอีกนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะฮะ อ้อยสิงคโปร์นะครับ นะครับถ้าเกิดปีหน้าราคาขึ้นมาสิบสี่เมื่อไหร่ผมว่าตลาดแตกแน่นอนฮะ ตลาดแตกแน่นอนครับ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับผมว่ารามาสิบสามนี้เป็นประวัติศาสตร์แล้วนะ ถ้าเกิดมีสิบสี่บาทนี้ประวัติศาสตร์แน่นอนครับ นะครับ ก็เลยคุยกับพ่อค้าครับพ่อค้าคุยกันพักใหญ่เหมือนกันนะฮะว่าจะอัดวิดีโอให้ดูอ้อยนะครับลำก็ประมาณนี้เพื่อนๆ ประมาณเนี้ยลำประมาณเนี้ยเขาปลูกอ้อยหลุมไว้นะครับทีแรกผมจะเข้าไปทำคลิป ก็กะว่าเดี๋ยวว่างๆก่อนค่อยเข้าไปทำใช่ไหมเพราะว่าอ้อยมันแค่หกเดือนเอง ก็ไม่คิดว่าเขาจะตัด ปรากฏว่าเขาตัดขายไปแล้วไปเจอพอดีผมไปเจอพอดี ได้ห้าพันกว่าบาท โอ้โหผมงงเลย เขาบอกว่า อ่าพ่อค้าที่มารับซื้อเขาบอกว่าตอนนี้อ้อยสิงคโปร์เนี่ยขาดมาก นะครับ เขาเป็นร้านส่งด้วยแล้วคั้นเองด้วยเขาบอก วันวันหนึ่งมีแต่คนมาถามหา อ้อยสิงคโปร์นะครับจะเอาไปคั้นน้ำจะเอาน้ำ ผมก็งงเลย นะครับก็คุยกันพักหนึ่งเขาบอกว่า ปีหน้าราคาอาจแรงกว่าเก่า เฉพาะอ้อยสิงคโปร์นะแต่สุพรรณเรื่องสุพรรณผมไม่รู้สุพรรณตอนนี้ยังตันอยู่ นะครับราคายังตันอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่เริ่มออกทยอยออกกันเยอะแล้วนะครับ นะฮะ ตอนนี้นะถ้าเกิดใครมีอ้อยสิงคโปร์ตัดได้นะเหมือนมีทองคำอยู่ในมือนะครับเหมือนมีทองคำอยู่ในมือนะครับราคาแรงมาก นะครับตอนนี้ราคาแรงมาก เอาง่ายๆเลยตั้งแต่ผมเกิดมันเนี่ยมีปีเนี้ย นะครับมีปีเนี้ย นะครับที่ว่าราคาสิบสามนะครับปกติจะยืนพื้นอยู่แค่สิบสองนะครับเดี๋ยวดูปีหน้านะครับเดี๋ยวดูปีหน้านะครับ ผมขายอ้อยมาสิบกว่าปีเนี่ยนะครับตั้งแต่รู้จักกับพ่อค้ามาสิบกว่าปีนะ มีปีนี้ได้สิบสาม พ่อค้าบอกว่าปีหน้าราคาอาจจะตีตลาดแตก นะครับตีตลาดแตกก็คือหมายถึงราคาจากสิบสามอาจจะดีขึ้นไปอีกบาทหนึ่ง นะครับ แต่มีส่วนครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดต้องการมาก นะครับตลาดต้องการมากนะครับว่าแต่แผงเลยที่มีลูกค้าเข้ามาถามนะครับ พ่อค้าค้าน้ำก็เข้ามาถามผมนะครับว่ามีสิงคโปร์ไหม นะครับว่ามีสิงคโปร์ไหม ผมบอกว่าตอนนี้มันมันมันไม่มีนะครับมันมีแต่อ้อยแบบว่าทำพันธุ์นะครับแต่ถ้าเกิดแบบจะเอาแบบคั้นน้ำต้องรอต้นธันวา มันก็ไปปลายธันวานะครับแต่ถ้าเกิดกุมภามีนาเนี่ยผมเปิดให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าผมปลูกดักไว้หมดแล้ว นะครับ เหมือนแบบที่ผมพูดนะครับว่าถ้าใครจะปลูกปลูกเดือนนี้เลย นะครับนะครับ ถ้าเกิดโซนภาคอีสานนะโซนภาคอีสานหรือ หลุดจากโซนภาคอีสานแล้วหรือยังไงเนี่ยถ้าปลูกเยอะนะครับไม่มีพ่อค้านะโทรบอกผมเลยนะ ขอให้เป็นสิงคโปร์อย่างเดียวนะครับขอให้มีเยอะๆอย่างเดียวนะครับ สองไร่สามไร่เนี่ยโทรมาเลยครับถ้าใครมีนะสองไร่สามไร่โทรมาหาผมเลย นะครับเดี๋ยวผมส่งลูกค้าไปนะครับไม่ต้องกลัวฮะลูกค้าผมวิ่งจากเหนือจดใต้นะครับ นะครับขอให้เป็นสิงคโปร์อย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆคิดดูถ้าปีหน้าเนี่ย อ้อยสิงคโปร์ใครเปิดเริ่มแรกถ้าเกิดตีราคาตลาดตลาดแตกได้สิบสี่นะ เพื่อนๆเอ้ยผมไม่อยากจะคิดสภาพเลย นะครับ แต่แต่เขาถามคนคั้นน้ำแล้วว่า ถ้าตลาดตลาดแตกสิบสี่บาทเนี่ยสู้ไหม คนคั้นน้ำบอกสู้ครับเพราะเขาไม่กลัวนะฮะเพราะเขาไม่กลัว เพราะลำหนึ่งมันมันมันมหาศาลอยู่แล้วครับปริมาณน้ำนะครับ ปริมาณน้ำมหาศาลอยู่แล้วนะครับ เขาซื้อไปสิบสี่นะครับไปคั้นได้แปดเก้าขวดนะครับต่อลำเนี้ย ก็หักค่าน้ำมันลำสิบสี่หักค่าน้ำมันค่าขวด นะครับ อ่ะตีว่าคั้นมาได้แปดขวดแปดสิบ หักน้ำมันค่าน้ำมันรวมแล้วแล้วตีไปสักห้าสิบ ต่อลำลำละห้าสิบ เหลือลำละสามสิบบาท นะครับและแต่ละคนลูกค้าผมจะซื้อทีสามร้อยลำสี่ร้อยลำ ไม่เกี่ยวกับอ้อยใหญ่นะอ้อยกลางอีกมีอ้อยกลางอีก โอ้ย ภาวนานะผมภาวนานะถ้าเกิดตลาดแตกเมื่อไหร่นะปีหน้านะผมว่า work เลย นะครับแต่ผมไม่กังวลอยู่แล้วนะครับจะราคาสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับ มันกำไรมันเกินตัวอยู่แล้วครับใครที่ปลูกอ้อยสิงคโปร์จะรู้นะครับว่า ต้นทุนต่ำนะครับไม่ใช่ต้นทุนสูงนะครับแต่ได้กำไรสูงนะครับลงทุนต่ำได้กำไรสูงนะครับ โหผมงงเลย เจอพ่อค้าบอกว่าเปิดปีหน้าไม่มีอ้อยสิงคโปร์ตลาดแตกแน่นอนนะ ตอนนี้ก็โทรกันมาเยอะครับแต่มันมันไม่มีฮะมันหาหาให้ไม่ได้นะ นะครับ ถ้าเกิดลองอ้อยหกเดือนตัดนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับขาดจริงครับ ขาดจริงๆเลยครับ นะฮะ แต่ ถ้าของผมอ่ะต้นธันวามีแน่นอนนะครับแล้วก็ กุมภามีนาเมษาเนี่ย ไม่พลาดแน่นอนครับสามเดือนนี้นะครับสามเดือนนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ ผมบอกแล้วถ้าเกิดว่าปีหน้าเนี่ยใครเปิดก่อนได้เปรียบ แต่ถ้าใครจะปลูกต้องปลูกเดือนนี้นะครับต้องปลูกเดือนนี้ นะครับ นะฮะ อย่าไปปลูกถ้าไปปลูกต้นธันวาเนี่ยเดี๋ยวจะไปเจอกับฝน นะครับถ้าไปปลูกต้นธันวาเนี่ยจะเจอกับฝนแล้ว นะครับจะไปเจอกับเริ่มเริ่มเจอหัวฝนแล้วเริ่มเริ่มเจอเจอลมแล้ว นะครับ นะครับ เริ่มเจอลมแน่นอนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีมาเล่าให้ฟังเท่านี้นะครับพอดีผม ผมงงไงว่าเอ้ยราคาสิบสามผมก็ว่าแรงแล้วนะ แล้วมันไม่มีอ้อยจริงๆเขาบอกมันไม่มีอ้อยจริงๆไปหาที่ไหนก็ไม่ได้ขนาดเขาเป็นพ่อค้ารายใหญ่เลยนะ เขาวิ่งทุกทุกที่นะที่มีอ้อยสิงคโปร์นะ นะครับ โหผมเชื่อเขาเลยอะ ลองลองดูครับเดี๋ยวเพื่อปีหน้าจะฟุกกันนะฮะสำหรับใครที่ปลูกพันธุ์สิงคโปร์อยู่นะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับขอให้เจอราคาดีๆนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ